ถ้าเกิดว่าเลื่อยยนต์เนี่ย เลื่อยยนต์ดังกล่าวเนี่ยเป็นเลื่อยยนต์ที่ซื้อหลังเกิดเหตุคือซื้อวันที่14 มีนาปี 68 หลังจากที่ตำรวจเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว แล้วนำมาใช้เป็นหลักฐานในการมัดตัวผู้ร้องเนี่ยว่าเป็นเลื่อยยนต์ใช้ในการกระทำความผิด
ครับ
ตัดไม้ห่วงห้ามในเขตเขาบ่อทองแสดงว่าเลื่อยยนต์ที่ได้ไปของกลางที่ตำรวจนำส่งมาพนักงานอัยการเนี่ยอาจจะเป็นของกลางที่ได้มาโดยไม่ชอบหรือไม่ใช่ของกลางใช้ทำความผิดจริง
อืมอืม
ในประเด็นเรื่องนี้พอผู้ร้องมาร้องมีการตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เลยอยากมายื่นเรื่องให้กับพนักงานอัยการจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมีการตรวจสอบและมีการสั่งสอบเพิ่มเติมว่าเลื่อยยนต์ที่ได้มาที่ตำรวจตรวจยึดไปถึงแม้จะมีลายเซ็นของผู้ร้องทั้งสองเนี่ยแต่ผู้ร้อง ไม่ได้อ่าน
อืม
ตำรวจบอกให้เซ็นก็เซ็นไปคิดว่าเป็นเซ็นพยานแต่พอมาอ่านแล้วเป็นของกลางใช้ในการทำความผิด
ครับ อืมอืม อืม
ที่ตัดไม้ห่วงห้ามซึ่งมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงในเรื่องคดี
ครับ ครับ
ผู้ร้องจึงมาร้องยิงให้พนักงานอัยการเนี่ยจังหวัดจันทบุรีมีการสอบใหม่
อืม
เพราะว่าเกรงกลัวในส่วนของตัวเองเนี่ยเป็นแพะรับบาป
ครับ
เป็นคนตัดไม้ห่วงห้ามตามที่แจ้งข้อกล่าวหามา
ครับ
ถ้าผู้ร้องทำผิดแค่ไหนก็ควรรับผิดแค่นั้นประเด็นนี้จึงมาร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการจังหวัดจันทบุรีแต่ยื่นไปตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างไรจึงมายื่นที่อัยการสูงสุด
ครับ
เพื่อจะให้มีติดตามเรื่องดังกล่าวให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ร้องในประเด็นนี้สอบถามผู้ร้องเพิ่มเติมไหมครับนักสื่อมวลชน
อืม ครับผมอ้าวแล้ววันนั้นที่แล้วทางกรมป่าไม้หรืออะไรเนี่ยเขาไม่ชี้แจงให้เราเลยเหรอครับ
เขาได้ไปตรวจสอบให้ครับ แล้วมีใบครอบ GPS ให้
ครับ
ว่าไอ้ส่วนตรงเนี้ยไม้ยางพารา สามารถตัดได้จริง
อืม
แล้วก็มีใบ GPS อยู่
ครับครับ
เอกสารครอบครองที่ว่าเขาครอบให้ครับ
อืม อ้าวแล้วเขาไม่ช่วยเราเลยเหรอที่ไปชี้แจงกับตำรวจเขาเราเป็นเขาไม่เป็นพยานให้เรากับเราไหมมั่งบ้างไหมครับ
ไม่ครับตอนนั้นไม่ได้เป็นเลย
ไม่ได้เป็นเลย
ครับ ก็คือว่าไปถึงปุ๊บ
เออ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาเราร่วมกันแผ้วถางเผาป่าทำไม้ห่วงห้าม
อืม
ครับ
ครับ แล้วก่อนหน้าที่เราจะไปซื้อเลื่อยอ่ะตำรวจเขาบอกให้เราไปเอาเลื่อยมา
ตำรวจเขาให้เราไปหาเลื่อยมาเราบอกเราไม่มีเลื่อย
เพื่อ
เขาบอกไปหาให้หน่อย
อืม
เพื่อจะเป็นหลักฐานเพื่อจะปิดคดี
ครับ อ่า
เราก็ไอ้ความที่ไม่รู้เรื่องกฎหมายเราก็ไปหามาให้
ครับ
หาซื้อของเก่าตัวละ500 บาท
อืม
แล้วก็ไปขอคนงานหนึ่งตัว
อ่า
เพื่อจะ ให้มันจบคดีไปใช่ไหมเราคิดว่าจบคดีปุ๊บมันจะได้จบคดีเราก็ จะได้
ทำมาหากินคิดว่าเราเป็นพยานอย่างเดียว
ทำมาหากิน
อ่า
ตำรวจจะได้ทำผิดสำนวนทำคดี
แล้ว แล้วท่านผู้กำกับสถานีนั่นเขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเลยเขาก็แจ้งข้อกล่าวหาเราแล้วก็ส่งอัยการครับ
แจ้งข้อกล่าวหาเราส่งอัยการเลย
ครับ
เออมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
แจ้งข้อกล่าวหาส่งอัยการแล้วก็ให้ไปรายงานตัว ไอ้ฝากที่แล้วก็ฝากเนี่ยวันที่21เนี่ยก็ครบ7ฝากแล้วครับ
อืม แล้วทางอัยการเขาว่ายังไงบ้างครับเราชี้แจงได้ไหมเรา
ช่างอัยการเขาบอก
ไม่มีสิทธิ์ชี้แจง
ช่างอัยการแม่
เขาไม่มาทางอัยการเขาไม่เราไปชี้แจงกับเขาไหม
เขาไม่เรียกอะไรเลย
เขา
คือเขาให้เราไปที่สถานีตำรวจอย่างเดียว
ให้เราไปรายงานตัวที่อัยการอย่างเดียวครับไปเซ็นชื่อ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้โห
เราก็เลยงงว่าทำไมมันถึง
เออ
เป็นขนาดนี้ไง
เออ
ในสิ่งที่เราไม่ได้ทำเราต้องมารับผิดชอบ
ครับ อืม อืม อืมอืมได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวย้อนไปถึง ผู้เชี่ยวชาญนิดหนึ่งครับ
ครับ
ทำไมถึงต้องมาที่สำนักงานอัยการสูงสุด ขั้นตอนที่อัยการจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาแจ้งว่ายังไงบ้างขั้นตอนอยู่ระหว่างดำเนินการหรือดำเนินการอย่างไร
คือเรายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมและชี้แจงในเรื่องที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะฮะกับพนักงานอัยการจังหวัดในวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยื่นเอกสารเนี่ยชุดนี้แหละ ประกอบให้พนักงานอัยการจังหวัดให้มีการตรวจสอบแล้วก็มีการสั่งสอบเพิ่มในเรื่องประเด็นต่างๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าหลักฐานที่ได้ไปในส่งอัยการแล้วมันเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบอ่ะและเป็นหลักฐานเท็จเนี่ย ขึ้นศาลมันก็ไม่ได้ไม่ถูกต้องเราก็อยากร้องขอให้อัยการจังหวัดมีการสอบใหม่แต่เบื้องต้นเนี่ยที่สอบถามไปยังเมื่อวานโทรศัพท์ไปสอบถามนะครับว่าที่เรายื่นเรื่องขอไปที่อัยการจังหวัดเนี่ยในวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาพนักงานอัยการจังหวัดได้มีความสั่งมีคำสั่งอะไรยังไงซึ่งได้คำตอบจากพนักงาน ผู้รับสายนะฮะเจ้าหน้าที่ของอัยการก็บอกว่ายังไม่มีคำสั่งอะไรเลย
อืม
ลงมา
อืม
ซึ่งเราก็กังวลนะเพราะว่าตัวนี้ผัดฟ้องไป6นัดแล้วจะ7นัดแล้วเนี่ยครับ
อืม
เราก็เลยมีความกังวลว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่มีคำสั่งอะไรมาเลยอย่างเงี้ย เราก็ไม่มั่นใจก็เลยมาร้องขอที่อัยการ
สูงสุด
สูงสุดเพื่ออยากให้ท่านตรวจสอบในเรื่องประเด็นนี้หน่อยหรือว่าให้ท่านทวงถามติดตามไปที่อัยการจังหวัดที่มีการมาร้องเองมีคำสั่งอย่างไร
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยที่เรามียื่นที่อัยการจังหวัด จันทบุรีวันที่ 21 ตุลาคมเนี่ยนะ กระบวนการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มาร้องท่านสสจันทร์พุ่มแม่น้ำเราก็นำเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 22 นะฮะตุลาคมเพื่อให้ทางกรรมาธิการเองเนี่ยมีการตรวจสอบรายละเอียดข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็ได้ยื่น หนังสือถึงปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับในวันที่ 22 ตุลาด้วยเช่นเดียวกันว่าให้มีการตรวจสอบในประเด็นดังกล่าวให้เกิดความชัดเจนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองเนี่ยเราก็ยื่นหนังสือไปยังอธิบดี DSI นะครับเพื่ออยากให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้เนื่องจากว่าคดีนี้เองเนี่ยมีบุคคลที่มีอิทธิพลในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ตำรวจเจ้าหน่วยงานรัฐในพื้นที่เองเนี่ยเกรงว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยเปิดหน้าชนละเกรงว่าจะไม่รับความเป็นธรรมและเกรงว่าจะรับอันตรายจริงและร้องขอความคุ้มครองในส่วนของ คุ้มครองพยานรวมไปถึงมีพยานปากสำคัญ ที่ให้ข้อมูลว่าบุคคลทั้งสองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดแต่มีคนมีสีในพื้นที่เป็นผู้กระทำความผิดแล้วมีคลิปวิดีโอหลักฐานหรือ ที่ยืนยัน มัดตัวผู้ต้องหาตัวจริงได้แต่ผู้ต้องหาแต่ทั้งสองคนนี่เกรงว่าจะเป็นแพะรับบาปแทนเนี่ยฮะก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมอยากให้ทางเจ้าที่ DSI เนี่ยรับเป็นคดีพิเศษเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมถ้าเกิดว่าส่วนที่เขาทำความผิดอะไรก็ว่าไปตามนั้นแต่ไอสิ่งที่ไหนเขาไม่ทำเนี่ยก็อยากให้เกิดความชัดเจนให้ความเป็นธรรมกับเขาประเด็นนี้ที่มายื่นเรื่องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับผู้เชี่ยวชาญครับขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวขอเก็บภาพที่ยังเก็บ
โอเคครับ
เอาไหมไม่เอาคิวไม่ออกคิวไม่ออก